กระทรวงเกษตรเปิดรับสมัครวกสรุ่น ห้า หวังยกระดับภาคเกษตรไทย เริ่มแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดรับสมัครผู้บริหารระดับสูงร่วมหลักสูตร วิทยาการเกษตร ระดับสูง วกส รุ่นที่ ห้า หวังยกระดับภาคเกษตรไทยต่อเนื่อง ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ มกราคม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมูลนิธิเกษตรการและสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน เปิดหลักสูตรวิทยาการการเกษตร ระดับสูง วกส รุ่นที่ ห้า เป็นหลักสูตรเพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย ให้เป็นผู้นำในระดับนานาชาติ ด้วยวิทยาการเกษตร เทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่ภายใต้หลักการ ตลาดนำการผลิตและเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุลมั่นคง และยั่งยืน โดยมีเป้าหมาย ในการพัฒนาศักยภาพ และสร้างผู้นำระดับสูงให้มีความรู้ความสามารถด้านการพัฒนาการเกษตร รวมทั้งก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ วิสัยทัศน์และประสบการณ์ระหว่างผู้นำทั้งภาครัฐเอกชน และภาคประชาชนในรูปแบบ ประชารัฐ มุ่งสู่การเกษตรวิถีใหม่ สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมหลักสูตร เป็นผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานภาครัฐเอกชน และภาคประชาชน ผู้บริหารภาครัฐ รองอธิบดีขึ้นไปหรือเทียบเท่าผู้บริหารท้องถิ่น และสภาท้องถิ่น อบต อบจ กรุงเทพมหานคร พัทยาและอื่นๆ สมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้าราชการทหาร หรือตำรวจ ระดับพลตรีพลอากาศตรีพลเรือตรีพลตำรวจตรีขึ้นไปหรือเทียบเท่าส่วนภาคเอกชน หรือองค์การสาธารณะ ต้องเป็นผู้บริหารระดับรองกรรมการผู้จัดการขึ้นไปหรือเทียบเท่าผู้บริหารสถาบันการศึกษาสื่อมวลชน และเกษตรกรดีเด่น ภาควิสาหกิจชุมชน ด้านการเกษตรเข้าร่วม ทั้งนี้หลักสูตรวิทยาการเกษตรสูง วกส รุ่นที่ ห้า เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบหก คนศึกษาข้อมูลรายละเอียดและสมัครเข้าร่วมอบรมผ่านทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ซิโมอัก ดอท คอม ติดตามสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ถึง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สาม ห้า ต่อ สาม หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง คุณอนงค์ หรือเลนโอเอของหลักสูตร